วันนี้ก็มีโอกาสแวบๆนะคะเข้ามา ก็ เลย มา ร่วมส่งการบ้านด้วยคนหนึ่งนะคะซึ่งการบ้านวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก่อนก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย สิ่งซึ่งเกิดขึ้นแล้วจะเป็นเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยปกติจะเป็นคนไม่ชอบเล่าเรื่องของส่วนตัวตัวเองให้ใครฟังค่ะ เพราะว่าถือว่ามันเป็นเกิดขึ้นแล้วแล้วก็หมดไปแล้วเราตั้งศีลว่าเราจะอยู่กับปัจจุบัน การพูด ในในสิ่งที่มันล่วงเลยมาแล้วเนี่ย ถ้ามันแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เป็นสาระค่ะก็จะมาพิจารณาอีกว่าเออถ้าเข้ามามีพี่น้อง อ่าคือในจังหวะที่เราว่างนะคะเราสามารถเข้ามาแล้วมีพี่น้องที่กำลังรอคอยอยู่เยอะเราก็จะเฉยๆเพราะว่าส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ค่ะ เรื่องที่จะเล่านะคะอ๋อเป็นนักศึกษา ปริญปัญญาโทนะคะอริยปัญญาโทค่ะ ก็เลยต้องมาทำหน้าที่ส่งการบ้านนะคะคือทำบทบาทตัวเองให้ให้ครบหน่อยค่ะเป็นรุ่นพี่เขาแล้วไม่เป็นตัวอย่างก็คงจะไม่ค่อยดีนะคะ สิ่งซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ถือว่ามีคุณค่าแล้วก็อยากจะนำมาแบ่งปันก็คือ วันนี้นี่จะเป็นเรื่องราวของการใช้อาการปรับสมดุล นานๆนะคะถึงจะมีอาการไม่สบายมาให้เล่าได้ฟังนะคะแล้วเที่ยวนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปีใหม่เลยนะคะเขาให้รางวัลเราประมาณนั้นนะคะ เมื่อวันที่เก้านี่เองนะคะเหตุการณ์ก็เลยยังจำได้วันที่เก้าอะค่ะช่วงเช้าก็จะทานอาหารธรรมดาค่ะก็คือพืชจืดสบายนะคะก็มีส้มตำมีกับข้าวทำเองอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเป็นจืดๆคราวนี้กลางวันมื้อกลางวันเนี่ย คือ ตั้งศีลก็คือแค่สองมื้อค่ะ แต่ว่าก็จะไม่ใช่เป็นคือหนึ่งมื้อหลักแล้วก็มื้อรองตามหิวนะคะถ้ามีความหิวก็จะกินคราวนี้มื้อกลางวันเนี่ยมันไม่ได้หิวอะค่ะแต่มันจะมีข้าวเหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็ มีกับเหลืออยู่หน่อยนึง เราก็ อย่าว่ากันนั้นเลยเราก็นิดนึงก็แล้วกันเราก็กินเข้าไปให้มันหมดมันจะได้จบแล้วจะได้ล้างภาชนะอะไรให้เรียบร้อยคราวนี้กับที่เหลือเนี่ยจริงๆก็คือเป็นแกงที่เราซื้อมาค่ะและมันเป็นแกงที่ เอามาอุ่นซ้ำด้วย เราก็ใช้วิธี รินน้ำทิ้งเอาโปรตีนเกษตรทิ้งเหลือแต่เหลือแต่เนื้อเนื้อค่ะก็จะมีมะเขือพวงกับกับ หน่อไม้ เสร็จแล้วก็คลุกกับข้าวแล้วก็กินไปนะคะก็แค่นั้น ตกตกบ่ายตกบ่ายทำหน้าที่ปอกมะละกอ ทีนี้มะละกอมันก็เยอะมากมันล้นล้นภาชนะอันนี้นี่นี่เหตุผล <laughs> เหตุผลกิเลสหรือเปล่านะคะเออเออต้องต้องคอยติดตามกันนะคะคือมื้อกลางวันนะจริงไม่ได้หิว แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเสียดายของเราก็เลยเอาเอาท้องเราเป็นถังขยะนะคะแล้วก็กินเข้าไป แล้วเดี๋ยวคอยรับฟังนะคะว่าจะเกิดผลอะไรขึ้น <laughs> เสร็จแล้วก็พอถึงมื้อบ่ายมื้อบ่ายก็คือหลังจากที่ไปทำกสิกรรมอะไรเสร็จมาเรียบร้อยแล้วก็มามาปอกมะละกอ มะละกอเนี่ยก็ได้มาจากฮอมบุญนะคะมะละกอลูกยักษ์เลยค่ะลูกโตมากมากๆเลยเราก็หั่นมาแค่ท่อนเดียวเอ่อเพื่อที่จะปอกใส่กล่องปรากฏว่าปอกเสร็จแล้วเขาล้นกล่องค่ะ พอเขาล้นกล่องก็มาแบบเดิมกี่หลอบเดิมนะคะล้นกล่องแทนที่จะไปหากล่องใหม่มาใส่ใช่ไหมคะเราก็จัดการไอ้ส่วนที่ล้นนะคะ ก็ก็ก็กินมะละกอไปน่าจะชิ้นหรือสองชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ตอนตอนกินมะละกอก็รู้สึกปกติดีนะคะแล้วก็หลังจากที่กินไอ้แกงเมื่อตอนกลางวันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรผิดปกติ จนกระทั่งค่ำค่ะ พอตกค่ำเนี่ยเรารู้สึกว่าเออท้องเรานี่มันนิ่งๆสนิทนะ คือ การเคลื่อนไหวของลำไส้ไม่มีเลยค่ะลมบนก็ไม่มาลมล่างก็ไม่มีอะไรเงี้ยนะคะก็ชักรู้สึก ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายละ ไม่ค่อยสบายพอตก ค่ำค่ำเลยจริงๆเนี่ยนะคะก่อนจะนอนเนี่ยก็โอ้รู้สึกปวดท้องปวดจุกมากเลยที่ลิ้นปี่ปวดนิ่งๆสนิทเลยนะคะปวด แวบแรกเลยที่คิดถึงเนี่ยก็คิดถึงตอนช่วงที่อาจารย์มาเล่าให้ฟังว่าป่วยอะค่ะ และอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์มีมีท้องเสียมีปวดท้องหรืออะไรเนี่ยค่ะและอาจารย์ก็แก้ด้วยการไปดีท็อกซ์แล้วก็อาการก็ไม่ดีขึ้นแล้วมาดีขึ้นตอนที่ได้อาเจียนใช่ไหมคะตอนนั้นก็เลยคิดว่าโอ้ขณะอาจารย์บางทีอาจารย์ยัง เลือก เลือกสิ่งที่จะเอามาแก้เนี่ยไม่ถูกนะคะเราเราไปนึกดูถูกอะไรอาจารย์หรือเปล่านึกถึงนึกถึงกรณีนั้นอย่างอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ขน้อยบ่ได้เจตนาอะไรนะคะ <laughs> แต่ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือใจเนี่ยเป็นยังไง ปรากฏว่าเขาก็นิ่งอยู่นะคะเขาไม่ได้รู้สึกว่าคือรู้ว่าปวด แต่มันไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องไปทำโน่นทำนี่เพื่อให้มันหายปวดจะต้องไปหายาเพื่อให้มันหายปวดนะคะก็ได้แต่เอาน้ำมันเขียวทาทาตรง ลิ้นปี่อะค่ะ เสร็จแล้วก็ไปนอนเพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกคลื่นไส้ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะ ไปถ่ายหรืออะไรเลยคือนิ่งจริงๆเลยนะคะ จนกระทั่งห้าทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน เขาก็ยังปวดอยู่หลับไปได้หน่อยเนี่ยนะคะก็แปลว่าคงไม่ได้ปวดมาก พอตื่นขึ้นมาคราวนี้ก็มันปวดจริงๆอะค่ะมันปวดจริงๆก็เลยอ้าว คิดคิดคิดว่าจะดีท็อกซ์โอ้ มันก็รู้สึกว่าไม่ไม่สะดวกกลางคืนน้ำเย็นๆมีแต่น้ำเย็นๆเอาไม่เอา <laughs> ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ทำนะคะไม่ได้ทำแล้วแล้วทำอะไรอย่างอื่นทำใจนะคะทำใจเฉยๆก็คือไม่เป็นไรหรอกปวดเดี๋ยวมันก็ต้องหายมันต้องมีเหตุสิเราก็คิดทวนไปว่าเราทำอะไรมาแล้วก็โอเคสิ่งเนี้ยเขาได้สอนแล้วนะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งไม่ดีให้เราได้รับรู้ ก็อย่าดื้อต่อศีลประมาณนั้นนะคะ ต่อจากนั้นก็คือ นึกได้ว่าอาจารย์บอกว่าทำทำให้อาเจียนแล้วมันจะหายใช่ไหมคะก็เลย ตอนนั้นน่ะถ้าถ้าจะเอายาอะไรหรือเอาน้ำอะไรเนี่ยจะต้องลงมาเอาข้างล่างค่ะ ก็พอดีคุณพ่อบ้านก็ตื่นมาแล้วก็มาดูด้วยความเป็นห่วงนะคะคุณพ่อบ้านนี่ท่านเป็นหมอปกติเนี่ยท่านจะ เสนอยาเลยนะคะยายาแก้ปวดท้องยาอะไรก็ตามแต่ท่านเฉยมากเลยค่ะท่านก็ได้แต่เป็นทำหน้าตาเป็นห่วงว่าเออมีอะไรจะให้เขาช่วยไหมก็เลยบอกว่าช่วยไปหยิบยาสามพลังที่มีอยู่ในบ้านนะคะเอามาให้หน่อยได้ไหมอ่าท่านก็ไปหยิบมาให้เราก็จิบไปได้หน่อยเดียวคือกินเป็นล่ำเป็นสันไม่ได้ค่ะก็จิบไปหน่อยเดียวจิบน้ำตามไปได้สักสองสามคำแล้วก็ลองพยายามอาเจียนดูนะคะก็ได้ก็ได้มันไม่มีน้ำไม่มีอะไรนะคะมันจะมีเป็นแบบเมือกเมือกแล้วก็มีเศษมะละกออยู่หน่อยนึงเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ พยายามอาเจียนมาก็ได้ประมาณแค่นั้นก็โอเคเอาแค่นี้ก็แค่นี้ว่าแล้วก็ เอายาเขียวทาพุงแล้วก็ไปนอนต่อแล้วก็กลัวซาท้องตัวเอง ก็ทำเท่านั้นนะคะตื่นเช้ามาก็ก็เรียบร้อยดีซึ่งในมื้อเช้าเนี่ยเราก็เลยโอเค อันนี้คงเป็นที่กระเพาะละนะคะแล้วก็ร้อนมากร้อนจนกระทั่งน้ำย่อยน้ำอะไรไม่มีเหลือเลยนะคะแห้งแห้งสนิทเลยนะคะ ก็เลยก็เลยทานข้าวต้มกับเกลือ กลางวันคือข้าวต้มนี่มันไม่อยู่ท้องอะค่ะกลางวันยังดีนะคะมันยังหิว <laughs> ยังพอกินได้นะคะอ่ากลางวันก็ก็เอาข้าวต้ม ใส่กับต้มกับผักกะหล่ำปลีหรือผักอะที่มีก็เก็บอ่าออมแซบแล้วก็มีกะหล่ำปลีก็ใส่ไปแล้วก็ปั่นค่ะปั่นแล้วก็กินไปแค่นั้นนะคะให้ให้พอมีมีอะไรลงกระเพาะแล้วก็สังเกตว่าเขาต้านไหมปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรนะคะ ก็มาทำกิจกรรมถูบ้านทำ กสิกรรมอะไรธรรมดาพอตกเย็นเนี่ยก็จะรู้สึกเออเพลียๆเหมือนกันเนาะก็พยายามจะกินแต่ตอนนั้นน่ะนึกถึงจะกินก็คืออยากได้เป็นอะไรลักษณะเป็นซุปเหมือนเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะเอาน้ำน้ำเปล่าตั้งเอากะหล่ำปลีใส่แล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ในตู้เย็นนะคะมีคนเขาให้มา ก็ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงด้วยเกลือมะนาว พริกนิดหน่อยประมาณนั้นนะคะแล้วก็แบบจืดๆไม่มีแทบจะไม่มีรสชาติปลาแรมปลาแรมเท่านั้นนะคะก็กินไปจนหมดแล้วก็ดูซิว่าคือคือคุณพ่อบ้านก็บอกว่ากินอย่างนั้นแล้วไม่กลัวแล้วเดี๋ยวกระเพาะมันยังไม่ดีเดี๋ยวมันจะอาเจียนนะแล้วบอกว่าเอ๊ะตอนกินมันมันรู้สึกว่ากินได้นะกินแล้วรู้สึกสบายก็เลยก็เลยกินไปจนหมดเป็นชามโตเลยเหมือนกันนะคะก็เลยบอกว่าดีเหมือนกันนะตอนนี้มีอะไรน้ำๆอยู่ในท้องเยอะถ้าอยากจะอาเจียนจะได้อาเจียนออกมาเป็นล่ำเป็นสันหน่อยปรากฏว่าเขาไม่เขาไม่รู้สึกอาเจียนอะไรทุกอย่างรับได้ด้วยดีแล้วเรารู้สึกว่าเรามีพลังมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำถ้าเราไม่ไม่หลอกตัวเราเองนะคะ ว่าสิ่งไหนจะเหมาะควรกับเราเนี่ยเราก็ทำไปถามว่าตัวเองคิดมากอะไรไหมว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ยังไงเออไม่ได้คิดเลยค่ะคิดแต่แค่ว่าเออ ตัวสัญญาเรามีความรู้สึกว่าเออร่างกายอยากได้อย่างนี้เราก็กิน พอกินเสร็จก็ดูดูผลนะคะไออันที่บอกว่า ดูดูผลนี่ก็คือเรารู้สึกว่าอยากกินอาจจะกินได้ใช่ไหมคะมันไม่ใช่กิเลสนะแต่ว่าไอ้ที่ว่ากลัวของเหลือ <laughs> กลัวของเหลือกับของที่มันล้นกล่องไม่หมดแล้วเราจะกินนะคะมันต่างกันนะคะไอ้ไอ้สองอันนั้นกินแล้วได้เรื่องค่ะแต่ว่าไอ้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 ก๋วยเตี๋ยวเส้นเนี้ยนะคะแล้วก็ ผักแล้วก็มีปรุงนิดหน่อยเนี่ยกินแล้วทำให้เราสบายเข้าเป็นยาค่ะ ในที่สุดก็คือวันรุ่งขึ้นแล้วก็อ๋อมีมันมีประเด็นหนึ่งที่ได้สังเกตว่ามันเป็นภาวะร้อนแล้วก็น่าจะมีปัญหากับกับตับเนื่องจากอาหารที่เราทานก็คงจะไม่ไม่สะอาดนักหรอก มีปัสสาวะค่ะสีเข้มเหมือนกับเหมือนเหมือนกับตัวชาชาที่เข้มๆอะค่ะ แล้วก็ลองชิมดูมันก็ไม่ได้มีรสอะไรนะคะมันก็จะเป็นรสรสจืดๆมีมีนิดๆหน่อยๆอะค่ะก็เลยว่าโอ้แล้วเป็นอยู่วันหนึ่งเลยนะคะปัสสาวะจะสีเข้มมากเลยก็บ่งบอกแต่ว่าร้อนเกินน่ะแหละค่ะแล้วก็เอ่ออาการที่ปวดตึงก็หายไปนะคะ ในที่สุดก็คือบทสรุปของตัวเองนะคะ ว่า ปีใหม่นี้นอกจากได้จอบใจเพชรเป็นของขวัญปีใหม่ที่ที่ชอบใจแล้วนะคะเราก็ยังได้รางวัลนะคะจากการได้มองเห็นในสิ่งซึ่งเราควรจะ เอามาเรียนรู้นะคะแล้วก็มาสอนตัวเราเองแล้วก็มีโอกาสได้แบ่งปันนี่ก็ยิ่งสุดยอดเลยนะคะก็ขอ จบในการนำเสนอหรือว่าเล่าเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ท่านฟังค่ะขอบคุณมากนะคะอนุโมทนาค่ะ
อนุโมทนาค่ะ เมื่อคุณหมอได้มีประสบการณ์เจ็บป่วยมาแลกเปลี่ยนนะคะนานๆทีนะคะ ค่ะเชิญดรผุษดีค่ะ แล้วก็เชิญเมย์ค่ะ
ค่ะ เมื่อชาวแพทย์วิถีธรรมนะคะ นานๆจะป่วยทีนะคะ อย่างแรกที่เราคิดถึงนะคะ เราทำวิบากอะไรมาบ้าง คิดถึงก่อนเลย เราเพ่งโทษใครมาบ้างนะคะ จุดแรกนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ด้วยวิถีชีวิตเรา เราก็ระมัดระวังทั้งเรื่องของอาหาร แล้วก็การที่เราทำปรับสมดุลร้อนเย็นอยู่เป็นประจำจนเป็นอะไรนะ วิถีชีวิตนะคะโอกาสที่จะเกิดอย่างนี้มันต้องเป็นกาลพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะคิดถึงในเรื่องของจิตก่อนเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เนื้อแท้ของชาววิถีธรรมนะคะ เรามองเม็ดแปดเม็ด เม็ดแปดก่อนเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เห็นชัดนะคะ ว่าความแตกต่างค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็ทำค่ะ แล้วก็พยายามหาตามองค์ความรู้และเหตุปัจจัยที่มีใช่ไหมคะ แล้วก็สังเกตไปเนี่ยแหละค่ะ นิ่งๆทำไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้หวังว่ามันจะหายเมื่อไหร่ แต่เราก็จะรู้ว่าสัญชาตญาณ สัญญาณของเรานะคะ การประสาทสัมผัสที่ดีของเราเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวบอกเองนะคะ ว่าความสบายเบากายมีกำลังอยู่ที่ไหนค่ะ ส่วนรูปแบบวัตถุก็แล้วแต่นะคะ ว่าตรงนั้นมันมีอะไรอย่างไรนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ในการที่ทำให้ทุกคนรู้ค่ะ ว่าเส้นทางในการดำเนินการต่างๆนะคะ มันไม่ใช่ว่าอาจจะไม่ใช่แค่อาหารมื้อแรกมื้อเดียว หรือว่าวันแรกวันเดียวแล้วมันจะกลับมาปกติค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อนุโม
เชิญพี่โสภาเชิญเมย์ค่ะ
เอ่อกับป้าหมอรัตน์
เมเมเมย์จะเมย์จะต่อจะจะพูดประเด็นนี้ก่อนค่อยค่อยแลกเปลี่ยนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะค่ะใช่ค่ะก็อนุโมทนาบุญกับป้าหมอกันดาค่ะ
โอเค
ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็น อะไรที่มันเล่าเล่าเล่าถึงอาการเจ็บป่วยได้ได้อบอุ่นน่ะได้อ๋อให้เรารู้รู้ค่อยนิ่มนวลนะคะไม่รู้จะพูดยังไงคือดูแลด้วยด้วยด้วยแบบนิ่มนวลก็ได้ค่อยๆค่อยๆดูไปตามอาการอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเห็นถึงใจที่มีมีความนิ่งพอสมควรนะคะที่จะดูตามอาการเป็นเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่านะคะก็อนุโมทนาบุญกับป้าหมอค่ะ
คือใจนะคะไม่ได้คิดถึงยาเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องรีบทำให้หายอะค่ะแล้วจริงๆก็คือใช้เรื่องใจกับเรื่องอาหารเท่านั้นแหละค่ะสองอย่างที่เป็นหลักๆนะคะอย่างอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำเลยค่ะไอ้กดจบกดจุดอะไรก็เออลองดูซิจะเป็นยังไงนะคะว่าว่าถ้าเผื่อเราทำแค่นี้เนี่ยเขาจะผ่านพ้นไปได้ไหมแล้วก็ถือว่าจริงๆนี่คือสิ่งที่เป็นรางวัลเราจริงๆนะคะที่จะได้มีโอกาสเอาเรื่องเจ็บป่วยมาเล่าค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ได้ได้ยินดรนิดหน่อยบอกว่าเออวันนี้ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครป่วยไม่ค่อยมีใครเล่าเรื่องป่วยใช่ไหมคะก็เลยนึกได้ว่าอู้เรามีเนี่ยนานๆเราจะมีทีขอขอแบ่งปันค่ะสาธุค่ะ
เออ
แปลว่าตัวเองยังไม่ไม่ชั่วมากมั้ง
สาธุค่ะ
เนาะ <laughs> ยังยังพอไม่ชั่วเท่าไหร่
<laughs> บางทีพอเจ็บป่วยรู้สึกยินดีนะ จะได้มีเรื่องไปเล่า <laughs> จะมีตัวอย่าง ตัวอย่างไปเล่าบ้าง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเรื่องไปแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ ค่ะ พี่โสภาร่วมร่วม เพิ่มเติมไหมคะ ตอนนี้แบบผู้ดำเนินรายการเราพากันไปยกมือส่งการบ้านกันหมดแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับ อาหมอด้วยนะคะที่ได้รางวัลปีใหม่อะค่ะ เพราะว่า กว่าจะหาเจอตั้งปีนึงแน่
<laughs>
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ก็ได้วาทกรรมเพิ่มมาอีก หนึ่งมื้อหลักมื้อรองตอนหิว หนูก็หนูก็ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งมื้อหลักมื้อรองตอนหิว ค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีเรื่องสุขภาพจริงๆด้วยสายด่วนก็ไม่ค่อยจะมีลูกค้าเลยช่วงนี้
แต่มีเรื่องที่ดีนะคะ พี่โสภาตอนนี้เรามีเรื่อง